ด้าเป็นไรเนี่ยวันนี้เป็นไรมานัวเนียแม่ หืม นั่งอ้อนแม่เนี่ย วันนี้มาเป็นอะไรทุกคนฮะมานั่งอ้อนแม่เนี่ยฮะนั่งอ้อนแม่ก็เป็นอะไรเนี่ยไอ้เต้าได้ไอ้เต้าด้า เห็นพี่มาไหมคะทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เหตุการณ์ปกติไหมลูกวันนี้น้องตีกันไหมแพนด้าแพนด้า แพนด้า แพนด้าครับหันหน้ามาดิเร็วๆ เหตุการณ์ปกติไหมวันนี้น้องตีกันไหมลูกฮะ น้องตีกันปะ ฮะคุยให้แม่ฟังดิ ใครซนหรือเปล่าเมื่อคืนมีใครซนไหม มีใครซนหรือเปล่ามีใครวิ่งเล่น มีใครรื้อของแม่ไหมฮะ ฮะ แต่แม่เห็นนะว่ามีใครรื้อของอ่ะพี่ด้าพาน้องวิ่งอ่ะวิ่งทั้งคืนเลยใช่ปะ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ พี่มาวันนี้นิ่งนะคะวันนี้นิ่ง วันนี้นิ่งนะคะวันนี้ อารมณ์บจอยรู้สึกว่าหรือจะง่วงนอนแต่เช้าก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆนี่ ไม่หือไม่อือไม่พูดไม่จาเลยเนี่ยไม่คุยเลย เขาง่วงนอนอันนี้แมกนัมนะคะแมกนัมระวังโดนพี่ด้านะลูก แมกนัมแผลหายแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าแม่ว่าจะฉีดยา แมกนัมอีกสักเดือนหนึ่งอะติดต่อกันนะคะทุกคนรักษาผิวหนังของนางด้วยนะคะ แมกนัมนั่งลงลูกนั่งลงก๋วยจั๊บก็อยู่นะคะทุกคนก๋วยจั๊บอยู่ในห้องอยู่บนหลังตู้ตาถลนเลยค่ะ พี่ด้ามองก๋วยจั๊บแม่เกียดแพนกล้องไปนะคะเพื่อนๆ เพราะพี่ด้ามันคนเก่งพี่ด้าคอย ดูแลสถานการณ์ทุกอย่างเลย เจ้าก๋วยจั๊บมันเดินผ่านเพราะอะไรทุกคนเขาอยากออกข้างนอกนั่นน่ะ หิมะ มา เพราะพี่ด้าเหรอพี่ด้าอยากออกข้างนอกไหมลูกอยากออกนอกบ้านปะ ฮะ ออกปะ ออกไหม ฮะ อ๋อไม่อยากออกโอ้ไม่อยากออกก็ไม่อยากออกข้างนอกอันตรายนะลูกเนาะเนาะใช่ปะ เนาะ พี่ด้าไม่อยากออกใช่ไหมลูก พอคุยเรื่องนอกบ้านทุกคนพี่ด้าค่ะพอคุยเรื่องนอกบ้านพอคุยเรื่องวัดพอคุยเรื่องบ้านบ้านกลับบ้านกับแม่ไหมไปนอนกับแม่ไหมพี่ด้านางจะรู้นะคะทุกคนนางจะรีบเลยค่ะ ไม่เอาไม่เอาเลยค่ะนาง <laughs> แพนด้าเขาจะจำนะคะเขาเรียกอะไรอะแบบว่าจำ เป็นแมวที่แบบ จำนะคะ เกินแมวเลยค่ะแพนด้าเนี่ย ใช่ไหมด้า แต่งตัวนานจังเลยหันหน้ามาคุยก่อนเร็วๆเข้า ด้า ด้า แต่งตัวนานจังเลยแต่งตัวไปนอนเหรอครับ ใช่เปล่า พี่ด้าชอบให้แม่คุยด้วยพอๆทุกคนเนาะได้ไหมลูกฮะ แม่แม่ก็ถามว่าทำไมแพนด้าคุยเก่งจังเลย นั่นนั่นนั่น <laughs> น้องเดินผ่าน แพนด้าคุยเก่งจังเลยเก่งทุกอย่างค่ะทุกคนคนนี้ค่ะ อ้อนก็เก่ง แพนด้าคุยเก่งปะ เก่งไหมลูกฮะ ตอบสิ เก่งไหมครับ ฮะ เอ๊ะเก่งไหมครับ เก่งเก่งมากนั่งลงนั่งลงนั่งลงไม่กระโดดดิไม่กระโดดดิคว้าโทรศัพท์ไม่เอาเลยลูกไม่เอานะ ถ้าพี่ด้าบอกพี่ด้าคนเก่งไงลูกห้ามคว้าโทรศัพท์แม่นะเดี๋ยวโทรศัพท์แม่แตกแม่ไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปพี่ด้านะ เดี๋ยวไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปพี่ด้าให้แม่แม่ FC พี่ด้าดูนะลูกเดี๋ยวแม่แม่ FC พี่ด้าไม่รักนะรู้เปล่า นะ นะครับ นะครับคนเก่ง เนอะ เนอะ ฟังนะคะทุกคนบางทีนางก็เหมือน ขี้เกียจพูดเนาะบางทีก็พูดไม่ออกด้วย แม่คุยอะไรนะ บางทีเพื่อนๆถามว่าแพนด้าไม่คุยเก่งจังแมวพี่มานอนลงลูกพี่มานอนลงเร็วๆๆๆมานอนนี่นอนนี่ นี่คนนี้ก็ติดแม่อ้าวเดี๋ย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 วพี่ด้าไปโดนอะไรมาเนี่ยอ้าวแล้วไงแม่เพิ่งเห็นนะเนี่ยเมื่อกี้เอง เมื่อกี้เองลูก โดนอะไรน้องแน่เลยเนี่ยน่าจะงับกับเจ้า อะไรอะ แมกนัมเมื่อกี้แน่เลยข่วนเล็บข่วนอะไรกันลูกเป็นแผลแล้วเนี่ยพี่ด้าเอ้ย นั่งลงลูกนั่งลง นั่งพี่ด้าไปแล้วนั่งลงนั่ง นี่คนนี้ก็ขี้อ้อนค่ะทุกคนหิมะเนี่ย ขี้อ้อนเนี่ยมันปกตินอนแล้วอ่ะตกใจ ปกตินอนกันแล้วพี่มะเนี่ยไม่สนโลกเลยค่ะเขาสบายใจวันนี้ได้เดินออกข้างนอกไงแม่ปล่อยนางค่ะ ปล่อยนางปล่อยพี่มะนะคะทุกคน ปล่อยพี่มะตอนคนงานยังไม่มีใครมาทำงานไงคะทุกคนแต่เช้าแม่ก็ ปล่อยพี่ม้าให้เดินไปนั่นมีหญ้าอยู่ค่ะฝั่งทางหญ้าเราก็เดินตามแล้วนางก็ไม่ไปไหนแล้วค่ะทุกคนพี่ม้าก็เดินกลับเนี่ย <laughs> โอ้ย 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 หิมะเขาเป็นแมวแสนรู้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยหิมะ เตี้ยว อ่ะ จุ๊ย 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 พี่ด้าปิดคลิปให้หน่อยเร็ว แต่นางไม่ค่อยพูดหรอกค่ะ นอกจากว่าอุ้มออกไปข้างนอกนี่ อ้าว อ้าวเลยค่ะ พี่ด้าเนี่ย เอ้ย พี่ม้าค่ะ พี่ด้าปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว มา ด้า ทุกคนว่าแมวเวลาแม่เรียกจะหันไหมคะ ทุกคนมาดูนะคะ ทุกคนมาดูนะคะว่าแมวอ่ะเรียกจะหันไหม ด้า ด้า นั่นแหละ ว่าแพนด้ารู้จักชื่อตัวเองไหมคะทุกคน แพนด้า แพนด้า ด้า น่ะ เห็นไหมคะทุกคน <laughs> เขารู้ด้วยนะว่าตัวเองชื่อแพนด้า มาหาแม่หน่อยเร็ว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  ย่อง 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 เร็ว เดินมา เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  มีคนมาค่ะทุกคน ด้า ด้า เร็ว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  นี่ไม่เห็นไม้ดิทุกคน แม่เอาไม้ล่อมันเลย ไปแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตามแพนด้านะ นะด้าเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ไม่คุยเลยนะคะวันนี้นะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ